เร็วเอายังฮะ
เอา
เอายังเอายัง
เอา
สวัสดี สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเรา พาทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศการถ่าย วี ที อาร์ ของน้องๆรุ่นที่ สิบสาม กันนิดนึง มันอาจจะมืดไปหน่อยนะครับแต่จริงๆเนี่ยรอบๆนี้มีน้องๆเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราพาไปคุยกับพวกเขากันหน่อยดีกว่า ขอขอมัดรวมได้ไหมเซต ไปฟางแก้วนะ
เฟฟังแก้วเฟฟังแก้ว
ลอง เล่าให้พี่ฟังหน่อยสิวันนี้เราทำอะไรกันครับแล้ว เราเรารู้สึกว่าวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างเล่าให้ทุกคนได้ฟัง
แม่อย่าลืมเอาไมค์เข้าปากด้วยนะ
อากาศตอนนี้ก็ รอถ่ายเป็นกลุ่มที่สามครับพวกผมเป็นกลุ่มที่สามที่จะต้องถ่ายนะครับก็ รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจหน่อยนะครับเพราะว่ารอตั้งแต่หกโมงแล้วตอนนี้กี่โมงสามทุ่มสามทุ่มแล้ว ยังไม่ได้ถ่ายเลยแต่กำลังจะได้ถ่ายแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าของจริงมันจะหล่อเท่กันขนาดไหน
พวกเราก็หล่อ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 เท่มากเลยใช่ไหมครับ ก็เนี่ยครับพวกเราก็ อยากหล่อครับไปโชว์เขา
อยากหล่อหล่อแล้วอ่ะ
เต็มที่ที่สุดครับวันนี้
โอเคเต็มที่ทุกอย่าง
พี่มาตามแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน
ดูเหมือนว่า ถ่าย TikTok มาอ่ะเรามาคุยกับเขากันหน่อยละกันว่าเขาทำอะไรกันอยู่
สวัสดีค่ะ
ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิทำอะไรกันอยู่
เมื่อกี้เรา
รอเพื่อนถ่าย
กำลังรอเพื่อนถ่าย วี อาร์ ก็เลยเล่น TikTok แล้วก็เป็นอยากอยากจะผันตัวเองเป็นดาว TikTok บ้าง
เออ
ผันตัวเองเป็นดาว TikTok บ้าง
ใช่อยากจะเป็นดาว TikTok บ้างเพราะว่าเป็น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 ดาว แอล บี อยู่แล้ว
ค่ะ ก็เลยแบบปกติเป็นคนเรียบร้อยมากด้วย ปกติก็เต้นไม่อะไรแบบใช่ค่ะ
เมื่อกี้แบบว่างก็เลยรอเพื่อน
ใช่ค่ะ
ที่มาถ่าย วี ที อาร์ ค่ะ เปิดตัวใช่ เป็น วี ที อาร์ วี ดี อาร์ ค่ะถ่ายงาน
Cheer Day ของพวกเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
ซีนมาก
มาอยู่เมื่อกี้นั่งอะไรเก็บเหรียญ
ลุงกัด ลุงกัดเลย
เราว่าเลยค่ะ
อ๋อถ่ายอยู่พี่อ๋ออ๋อ
อ๋อไม่
ครับ
ครับ
อ๋อถ่ายถ่ายวิทยาครับผม
ถ่ายวิทยาครับผมใช่ครับ
ไงบ้างอันนี้มาด้วยกันมาเขาหรือเปล่าคนนี้
มาด้วยกันมาด้วยกันเพื่อนกันมา
มาด้วยกันเหรอเอามาถ่ายวิดีอาร์ด้วยกันหมดเลย
ใช่ครับ
เฮ้ยดื่มดื่ม
เฮ้ยมีข้างหลัง
สัมภาษณ์อยู่ค่ะ
สัมภาษณ์อยู่ครับ
ขอกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม
มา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 ดูกันเยอะๆนะคะใช่ค่ะ เจอกันงาน Cheer Day นะคะ
ใช่ครับใช่ครับรุ่นยี่สิบสามครับผม
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เจอกันวันที่หนึ่งตุลาค่ะ
อ่ะ มัดรวม
ถ้าไม่สัมภาษณ์โกรธแล้วแหละ
เออโกรธแล้วแหละ
ขนาดนี้เอาเล่าหน่อยวันนี้เราทำอะไรกันบ้างรู้สึกยังไงบ้างสนุกไหม
มาแต่งหน้าตั้งแต่บ่ายสองโมงเลยค่ะ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้
ตีสองแล้ว
แต่ว่าพวกเราก็ active กันสุดๆเลยค่ะ
เออ
เพราะพวกเราคือรุ่นยี่สิบสาม
พวกเราทาลิปลาลาเลย
ทาลิปอะไรนะแม่เอาใหม่สิ
ลาลาลาเลย
เออ
แดดของอะไรหน้าเนียนวาวทุกคนเลยค่ะ
จำชื่อได้ป่ะด้าค่ะ
แล้วทำไมทำไมทำไมถึงหน้าแบบว่าหน้าขาวใสเพราะว่าใช้มาร์กอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
มาร์คคอลลาเจนทองการ
ไม่ดูแลยังไงหรอคะ
กินกินได้มาคอลลาเจนค่ะ
อาหารไหนที่ชอบเป็นพิเศษในซอยรังสิต
หมูทอดติดมันค่ะ
ถ้าใครอยากสวยแบบพวกเราก็สามารถเข้าไปส่องไอจีพวกเราชาวรีวิวยี่สิบสามได้เลยนะคะ รีวิวไว้ทุกอย่างแล้วทุกอย่างใช้จริงหมดไปดูได้เลย
อยากให้ต้นคุณนะเป็นตัวแทนนะครับ เข้าไปดูเนาะว่าบรรยากาศในการถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
โอเคครับ
ด้วย อันนี้คือ A นะเป็นดูโอนะครับผม
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะครับของวันนี้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับตามมาเลยครับ
ชี้หน่อยเล่นกับกล้องแล้วชี้ชี้เลยชี้ชี้
ต่อไปเป็นคิวผมแล้วนะครับ
เออ
แล้วเจอกันนะครับ วี ที อาร์ วัน Cheer Day ครับมาดูกันได้นะครับ
เออ
ต้องรอดูความปังเลยครับผม
เออ อ่ะเข้าไปดิ
วันนี้ก็อีกคนอีกทีมหนึ่งที่อยากจะขอบคุณมากๆคือทีม production นะครับเป็นเพื่อนๆของน้องครีมเดี๋ยวให้น้องครีมพาไปรู้จักแล้วก็ไปพูดคุยกับเขาสักเล็กน้อยแล้วกันวันนี้เขามีน้ำใจกับเรามากนะ
โอเคครับเราตามกันเลยนะครับนี่ครับ
ทำไปไหนครับพี่
ตามเพื่อนไปอันนี้เป็นทีม production คนหนึ่งครับเพื่อนผมเองครับชื่อว่าอะไรครับชื่อว่าอะไรครับ
นาจาค่ะนาจา
ชื่อว่าอะไรครับชื่อว่าอะไรครับเอาดีครับ
ชื่อนาจาค่ะ
อ่าวันนี้มาทำอะไรได้บ้าง
ทำทุกอย่างเลยค่ะในกอง
ครับเหนื่อยไหมครับเหนื่อย
เหนื่อยมากเลยค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อค่ะ
อะไรครับ
ชื่อค่ะ
อ่าวันนี้เป็นไงบ้างครับ
สนุกดีค่ะ
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยเลย
วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนด้วยนะครับ ที่แบบว่าช่วยแบบ มาช่วยมาช่วยกองลีดครับ ก็แบบว่า
คิดบทก่อนคิดบทก่อน
ผู้ชายโฟกัส โอเค โอเค ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ในทุกๆวันที่เราซ้อมกันเนี่ย ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่เนี่ยจะต้องดุต้องว่าต้องคอยสอนคอยแบบกำชับตลอด จริงๆแล้วอ่ะ ที่ทุกคนทำแบบนั้นน่ะ ทุกคนหวังดีกับน้องมาก ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆรุ่นไหนก็ตามที่เขาดุที่เขาว่าเรานะคะเขาอยากให้น้องอ่ะ ในวันจริงอ่ะ อยากให้น้องอ่ะได้โชว์ออกมาดีและจะไม่เสียดายเวลาที่อยู่ตรงนั้นเลย เพราะทุกคนอ่ะเคยมีประสบการณ์แบบนั้นมาก่อน ซึ่งรุ่นของพี่ก็เคยเหมือนกัน อยากให้น้องๆอ่ะทำให้เต็มที่เพื่อจะไม่ให้เสียดายเวลา ในวัน ที่เราเต้นจริงนะคะ
สวัสดีครับพี่หม่อน ยี่สิบเอ็ด นะคะพี่ก็อยากจะขอบคุณน้องๆ ยี่สิบสาม ที่สละเวลาแล้วก็แรงกายแรงใจที่มาซ้อมกันนะครับ พี่รอดูน้องๆ ยี่สิบสาม กันอยู่นะครับรอวัน Cheer Day นะ
กับน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับที่ ที่กำลังจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพรุ่นที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็ทำให้เต็มที่ หวังว่าวัน Sport Day น้องๆอ่ะจะโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าพวกเรานี่แหละมีศักยภาพที่ดีที่สุดในรุ่นหนึ่งครับผม ขอบคุณครับ
ก็ใกล้ถึงวันแล้วนะ ยี่สิบสาม ก็อยากพี่อยากให้น้องๆแบบทุกคนตั้งใจแล้วก็แบบว่าทำให้เต็มที่ เพราะว่าทำได้แค่ครั้งเดียวสู้ๆนะครับทุกคน
รู้สึกว่าแบบน้องๆมีความพยายามแบบทุกคนเลยอะไรเงี้ยก็แบบพอจะถึงวันที่จะแบบได้แสดงแล้วอะไรเงี้ยก็ขอให้น้องเต็มที่แล้วก็สู้ๆแบบนี้ต่อไปนะครับ
ใกล้ถึงวันจริงแล้วใช่ไหมน้องพี่ซาร่าก็จะอยากจะบอกน้องๆแค่คำเดียวเท่านั้น เพราะว่าพี่เป็นคนไม่ค่อยชอบพูด ก็คือคำว่า
มันเหนื่อยอะแต่ว่าพอเราได้เจอพี่ๆได้เจอ เพื่อนทุกคนเนี่ยมันเหมือนเหมือนความเหนื่อยทุกอย่างมันหายไปอะเราอยากมาเจอเพื่อนเราอยากมาทำหน้าที่ตรงเนี้ยของเราให้มันดีอะแล้วพอวันหนึ่งอะแบบมันใกล้ถึงวันแล้วแล้วเราก็จะ เราก็จะแบบไม่ได้ซ้อมกันทุกวันเหมือนที่เราผ่านมาแล้วมันก็รู้สึกใจหายนิดนึงแบบทุกวันตอนเย็นอย่างเงี้ยเราก็จะไปกินข้าวด้วยกันแล้วพอแบบถ้าเราไม่ได้ซ้อมเงี้ยเราก็คงไม่ได้พร้อมหน้าพร้อมตากินข้าวกันทุกวัน
พี่ๆนะคะที่หาหนูจนเจอ ถ้าหนูไม่ได้มาอยู่จุดเนี้ย หนูก็แบบ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอเพื่อนๆได้เจอความผูกพันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า หนูรู้สึกว่าเข้ามาแล้วมันมันแบบว่า เป็นครอบครัวมันเป็นมากกว่างานอะค่ะ มันเป็นมากกว่าการเต้น มันคือครอบครัว ตอนแรกหนูก็เข้ามาแบบ คือมาทำเหมือนเป็นทำหน้าที่เฉยๆแต่หนูรู้สึกว่าตอนเนี้ยมันเป็นความผูกพันความรักไปแล้วค่ะ
มันไม่ใช่หน้าที่มันมันเกินหน้าที่เกินความจำเป็นไปแล้ว ตอนนี้มันกลายเป็นความรักความผูกพันหนูรู้สึกดีใจที่หนูเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ ดีใจที่ได้เจอทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนแรกก็อาจจะแบบ อะไรอ่ะมันคืออะไรมัน มันทำไปเพื่ออะไรทำไมต้องทำไมต้องมีทำไมต้องขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่ก็ พอรู้สึกแล้วก็แบบแบบ get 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 ในสิ่งที่แบบทำไมชมรมถึงต้องมีทำไม ทำไมมันถึงมีขึ้นมา มันทำเพื่ออะไรมันแบบ ทำเพื่อให้คนที่กำลังจะเข้ามาใหม่หรืออะไรเงี้ย เขาเป็นยังไงแล้วมันรู้สึกว่ามันเหมือนจะเป็นสูตรสำเร็จแต่แบบทุกคนจะได้รู้สึกเหมือนเหมือนกันหรือคล้ายๆกันทุกครั้งในบัมที่แบบตั้งแต่วันแรกจนถึงอาจจะถึงวันสุดท้ายอะไรเงี้ยก็ ผมว่ามันดีครับ ก็ชอบครับที่ได้เข้ามาในนี้
ทุกคนเต็มที่มากทุกคนแบบโหใส่สุดเลยจริงๆก็อยากให้คิดว่าแบบวันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เต้นเนี่ยให้เราใส่สุดแบบพันเปอร์เซ็นต์ไปเลยไม่ต้องกัก แล้วก็รู้สึกว่าอยากบอกขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามานะครับรู้สึกว่าทุกคนเข้ามาด้วยใจแล้วทุกคนเข้ามาแบบทำงานจริงๆโดยเฉพาะพี่โน้ตพี่ใหญ่ พี่หมอนทุกๆคนพี่ยี่สิบเอ็ดพี่รุ่นโตๆขอบคุณมากครับที่เข้ามา
มากที่ได้มาอยู่จุดนี้ครับตั้งแต่วันแรกที่คัดจนถึงวันนี้ผมรู้สึกว่าแบบผมมาไกลมาก เพราะว่าด้วยความที่แบบรู้สึกเป็นตัวเองมากขึ้นแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆที่แบบว่าน่ารักมากๆแล้วก็พี่ๆทุกคนเลยแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นครอบครัวที่ผมแบบอบอุ่นมากๆเลยทุกคนครับแล้วก็แบบว่า อยากจะเก็บความทรงจำนี้ไว้แบบไปตลอดเลยครับ
คิดว่า อาจจะไม่ได้เจออะไรแบบนี้จากที่อื่นแล้วครับเพราะว่ามาที่นี่เจอแบบทั้งอยู่กันแบบเป็นครอบครัว ซ้อมเสร็จก็ไปกินข้าวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันครับมีความทรงจำหลายๆอย่างครับที่ เข้ามาในตรงนี้ได้ถ้าเอคิดว่าถ้าไม่มีรุ่นพี่ชวนเข้ามาเอก็ไม่มีวันนี้จริงๆครับ
จะขอบคุณตัวเองขอบคุณตัวเองที่กล้าคิดกล้าทำกล้าลองในสิ่งใหม่ๆนะครับผมจากคนที่ไม่เคยเป็นลีดเลยจากแบบว่าแต่ก่อนผมจะเป็นแบบเต้นมาตลอดแล้วพอเพิ่งมาได้ลองประสบการณ์แบบการเป็นลีดเนี่ยผมก็เลยแบบว่า รู้สึกแบบว่าภาคภูมิใจมากๆ
หนูอะอยากมายืนอยู่จุดนี้ตั้งนานแล้วหนูอะมาคัดครั้งแรกตอนหนูปีหนึ่งตอนนั้นมันเป็นโควิดอะค่ะหนูก็รู้สึกว่าด้วยความที่การคัดมันเปลี่ยนไปด้วยตอนนั้นก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่เต็มที่ก็เลยยังไม่ได้มายืนจุดนี้ปีนั้นหนูก็เสียน้ำตาเยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าไม่ติดอะค่ะแล้วพอปีสองไม่มีคัดหนูก็รอมาปีสามพอปีสามมาหนูก็แบบว่ามุ่งมั่นตั้งใจมากๆที่จะมายืนอยู่จุดนี้อะไรที่แบบใส่ได้เต็มที่ในวันคัดก็คือเต็มที่ที่สุดเลยอะค่ะเพราะว่าหนูอยากมายืนอยู่จุดนี้จริงๆ
มันเหนื่อยแบบเหนื่อยจริง ๆ จนแบบว่า เฮ้ยทำอะไรอยู่วะ แล้วพอแบบมันเหนื่อยอะแล้วก็คิดไปถึงว่าแบบว่าความรู้สึกที่แบบว่าเราอยากจะเข้ามาเป็นเชียร์ลีดรู้สึกว่าเอ้ย เราผ่านมาได้ตั้งแบบกี่ร้อยคน จนกว่าจะมาถึงตรงนี้ มันก็รู้สึกว่าแบบ เอ้ยมันเป็นความภาคภูมิใจ
พัฒนาตัวเองไปมากเป็นอ่ากระฉับกระเฉงขึ้นมากแล้วก็แบบ รู้สึกว่ามันมันดีจริงๆครับที่ผ่านเข้ามาในจุดนี้ครับขอบคุณ
รู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นที่พี่เขาทำอะครับมันทำให้ผมพัฒนาตัวเองขึ้นมากนะครับแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่แบบว่าเอ่อคอยที่จะ support กันเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นทั้งในทุกๆวันที่เราจะเหนื่อยกันแค่ไหนแล้วก็ยังฮึดสู้แล้วก็พร้อมที่จะก้าวไปด้วยกันครับก็ผมก็ยังจะเป็นเอ่อชีโต๊ด แอล บี ยู ต่อไปเรื่อยๆครับผม
ประสบเหตุการณ์นี้มาโดยตรงว่าแบบ เอ๊ะ เข้ามาทำอะไรวะทำไมมันเหนื่อยจังทำไมมันแบบเชี่ยพี่แบบ อยากจะหืมคือแบบพี่ๆเขาทนกันได้ยังไงอ่ะมันแบบมันโหดมากมันฝึกแบบมันไม่ได้โหดขนาดนั้นแต่หมายถึงว่ามันแบบ มันไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้ว่ามันจะสบายเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่ามันต้องแบบว่าใช้ใช้ใจจริง ๆ แล้วทุกคนจะอยู่ได้ เพราะว่า เหมือนโอปอตอนเนี้ยก็รู้สึกมีความสุขแบบอยากมาซ้อมทุกวันรู้สึกว่าแบบไม่อยากขาดวันไหนไปเลย เพราะว่า มันคือครอบครัวค่ะมัน
คิดว่าแบบไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยแบบเข้ามาตามเพื่อนเฉยๆค่ะ แล้วตั้งแต่แต่ตั้งแต่ได้คัดรอบ final ก็รู้สึกว่าแบบ อยากติดขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเราได้แบบมีพี่ๆได้แบบพี่ๆซ้อมท่าให้รับท่าจากพี่ๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบ พี่ๆแบบ nice มากแบบ คือแบบสอนเราแบบดีมากค่ะ
ภูมิใจมากแล้วก็ได้เข้ามาเรียนท่าเตะท่า lead นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมาย ก็รู้สึกแบบ happy มากๆเลย แล้วก็ happy กับเพื่อนๆด้วย ตอนแรกผมก็หาเพื่อนที่แท้จริงยังไม่ได้ แต่แบบตอนนี้ก็หาเพื่อนที่แบบจริงใจแล้วก็คอยให้คำปรึกษาเราได้ทุกเรื่องเลย
ก็สำหรับที่เข้ามานะคะ ก็ไม่รู้เลยว่าจะเหนื่อยขนาดนี้ แต่ก็รู้สึกว่ามีความสุขมากกว่าเหนื่อยค่ะ เพราะว่า เพื่อนๆน่ารักมาก แล้วก็พี่ๆก็คือคอยดูแล take care ตลอด คอยปกป้องน้องๆตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไร
อยากจะขอบคุณพี่ๆครับ ตั้งแต่ รุ่นแรกๆเลยครับ จนถึงรุ่นยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเนี่ยครับที่แบบว่าคอยแบบสอนพวกผมมาแบบโอ้โหแบบ คือถ้าไม่มีพวกพี่ก็คงไม่มีพวกผมในวันนี้ครับผมแล้วก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็อยากจะขอบคุณตัวเองที่แบบว่า อยู่มาถึงตรงนี้ได้ทั้งที่แบบเออมันเหนื่อยมากแบบต่างคนต่างมีภาระอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็สามารถแบบ เออนะแบบอยู่ตรงนี้ได้ก็
แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าไม่ใช่เพื่อนๆพี่ๆด้วยแหละ สอนน้องๆมา ก็น่าจะเหนื่อยกันอยู่ ก็ โค้งสุดท้ายแล้วก่อน Cheer Day ก็ทุกคนเต็มที่นะคะ เห็นทุกคนตั้งใจแล้วก็แบบเหนื่อยกับตรงนี้มาเยอะเหมือนกัน รู้ว่าทุกคนอยากทำออกมาให้ดีที่สุด ก็อยากให้ภาพรวมออกมาดีอย่างที่ทุกคนหวังไว้ค่ะ ก็สู้ๆทุกคนทำได้
สนิทกันมากขึ้นรักกันมากขึ้น มีอะไรที่ เหมือนที่รุ่นพี่บอกมาตลอดว่าในห้องเรียนไม่สามารถสอนได้ แบบว่าที่ในห้องเรียนเราไม่ไม่ไม่เจอแน่นอนอ่ะ ก็เลยแบบว่าทำให้รู้สึกมันผูกพันมากกว่ามันแบบยิ่งกว่าความรักมันแบบทุกอย่างมันอาจจะดูเวอร์แต่ว่า จริง ๆ แบบรักเพื่อนมากแบบว่าทุกอย่างเลย
พี่ขออนุญาตพูดแทนรุ่นพี่ทุกคนเพราะพี่ค่อนข้างเชื่อมากๆว่าทุกคนจะมีความคิดที่เหมือนเหมือนกันนะฮะแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันก็คือพี่ยอมทำพี่ยอมทำทุกอย่างเลยยอมเสียสละเท่าที่ทำได้เพื่อให้น้องประทับใจในพื้นที่แห่งนี้ให้มากที่สุด และเราหวังว่า เราได้เจอกันในพื้นที่แห่งนี้ในบรรยากาศแบบนี้ไปอีกนานๆส่งต่ออะไรแบบนี้ต่อต่อไปอย่างน้อยมันเป็น safe zone เป็นพื้นที่ที่ ที่ความทรงจำในรั้วมหาลัยของเรามันมันน่าประทับใจแล้วเราก็ยังกลับมาเจอกันเสมอ ครับผม